สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวเฮ้ย รีวิวหมดเลยในชีวิตตูนะครับ วันนี้เป็น EP แรก สิ่งที่ผมกำลังจะทำ EP นี้ก็คือ ผมจะมารีวิว gadget ที่อยู่ในรถของผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คนที่ต้องการที่จะหาซื้อเลือกซื้ออะไรก็ตามที่อยู่ในรถนะครับ ซึ่งรีวิวของผมจะไม่ใช่แค่ในรถเท่านั้น มันก็จะมีรีวิวในชีวิตประจำวันทั้งหมด ที่ผมซื้อของมาใช้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบซื้อของ แล้วก็หาข้อมูลเยอะแยะมากมาย เวลาจะซื้อ พอซื้อได้จบไง ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ก็จบไปในกับของที่ซื้อ มันก็ไม่ได้มาถ่ายทอดให้กับคนอื่นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าผมอยากจะเอาข้อมูลตรงนี้เอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆ จะลอกกันบ้านหรือจะเอาไปใช้ต่อยอดในการเลือกใช้เลือกซื้อของต่างๆ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ เอาเริ่มต้นเลย ที่เห็นกันง่ายๆเลยรถผมมีกล้องนะครับ กล้องติดรถยนต์ ยี่ห้อยี่คาเมล่านะครับ มันก็ดีนะทำไมผมถึงเลือกนี้จริงๆหลังๆอ่ะ มันจะมียี่ห้อพวก MI ยี่ห้อ MI นะครับ 70 MAI โอ้โห สเปคอะไรก็โอเคก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็พอกันนะครับ ก็ทำได้ 2K สูงสุด 2K แต่ที่สำคัญก็คือ 60 เฟรม per sec 180p 1080p พูดผิดนะครับ 1080p 60 เฟรม per sec ผมชอบตรงนี้เพราะว่าอะไร frame rate สูงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ภาพไง โอเคให้คุณ 2K เลยแต่ 30 เฟรม per sec บางทีมันเร็วมากอะภาพมันไม่ได้อะถึงได้มันก็มองทะเบียนไม่ออกได้ไม่ชัด ถ้า 60 เฟรมแปลว่าคุณมีโอกาสเพิ่มขึ้น 2 เท่านะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปรีวิวย่อยต่อไปละกันนะครับ อันนี้ที่วางของโอ้ดีมากผมชอบมากเลยอันนี้ 15 บาทซื้อมานะครับ ซื้อมาจากร้านอะไรนะ DIY นะครับ ร้าน DIY Mr. DIY โอ้โห มันสามารถที่จะวางของอะไรก็ได้นะครับ วางแล้วหนึบเลยนะครับ ไม่หลุดไม่เลื่อนง่ายๆ วางอะไรก็ได้นะครับ อันต่อมาโอ้โห ที่แปะโทรศัพท์มาเดี๋ยวผมแปะให้ดู อันนี้ผมดันใช้มือถือถ่ายไง แปะแล้วอยู่นะครับ แปะอยู่เลย ตุก 35 บาทผมเห็นเลยนะ ที่เขาเอามาลงอ่ะ เอามาขายอ่ะ ยี่ห้ออะไรนะ อีออตตี้เหรอ <laughs> อะไร1,200 1,290โอ้โหผมไปดูมาผมเคยเห็นนะผมไปลองมาแล้วมันก็ดีนะ แต่แม่งแบบว่า นึกออกปะ หนึ่งคือบอกว่าแน่นโอเคใช่แต่แดดเมืองไทยอ่ะนึกออกปะแม่ง จะแน่นแน่นแค่ไหนมันก็มีโอกาสหลุด คราวนี้โอเคมันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรได้แหละ ดีมากเลยแหละแต่ว่า1,200อ่ะนึกออกปะ อันนี้แม่ง เท่าไหร่30 บาท40 บาท เอามาแปะ แต่มันต้องมีเป็นแผ่นเหล็กติดอยู่ข้างหลังนะ อยู่ ทีเดียวอยู่ นะครับ ก็ 1,290 หาร 40 ก็ต่างกันประมาณสัก30 เท่าอ่ะ ก็เลือกเอาแล้วกัน ถ้าจะไปอันนั้นก็อันนั้นเลยแต่ มี อะไรจะโชว์ให้ดู นี่ ไม่เรื่อง <laughs> แปะเข้าไป เอาโทรศัพท์วาง ชิบหายแล้วแป๊บเดียวโทรศัพท์น้ำขึ้นเลย มันโดนแอร์เป่าไงมันก็ควบแน่นปะพอมันควบแน่น น้ำมันก็เปียก แอร์ก็ไม่เย็นมันไม่เป่าโดนเรามันเป่าโทรศัพท์โอ้ไม่โอเคอะ เผาทิ้งเผาทิ้ง นี่ไม่เอา อันต่อมาเนี่ยมีกล้องแล้วมันต้องมีขาจับกล้อง ใครมองเห็นนะขาจับกล้อง ขาจับกล้อง ไอ้ชิบหาย มาก่อนแม่ง ติดกระจก แดดร้อนๆหลุดแดดร้อนๆหลุด มึงไม่เอาสายมาพัน รอบๆอย่างนี้ไว้นะ ร่วงมากองพังหมด หลังๆเปลี่ยนเป็นที่จับแบบล็อกเข้ากับแกนของ ไอตัวกระจกมองหลัง เป็นไงทีนี้ สุดยอดเลย ไม่มีคำว่าร่วงนะครับ ก็50 บาท ผมว่าดีกว่าที่ดูกระจก นะ อันต่อมามีอะไรอีกลงมา โอ้โห พอมันมีกล้อง ไอ้ที่จุดบุหรี่มันก็ต้องโดนใช้ไปถูกปะ พอโดนใช้ไปเอ้าแล้วมึงจะชาร์จแบตมือถือยังไงในรถวะ อย่ากันนั้นเลย มึงต้องมีตัวกระจาย ต่อมาจากช่องนี้นะกระจายเป็น3ช่อง เห็นปะ3ช่อง อี3ช่องเนี้ย มึงจะเอาไปใช้อะไร3รูใช้ไปเถอะใช้ได้หมด ผมก็เอามาต่อเข้ากับตัวชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับชาร์จแบตโทรศัพท์โอ้โห ซื้อเดือนละครั้งอะเดือนละครั้งบางทีไม่ถึงเดือนพังละเพราะผมเสียบไปตลอดไงผมไม่เคยถอดออก เสียบแม่งคาไว้ผมไม่ได้เป็นคน ละเอียดอะไรขนาดนั้นใส่เข้าถอดออกแม่งหายพอดีล้างรถอะไรไม่รู้เรื่องตกตึก ก็เสียบแม่งคาไว้เสียบคาไว้สตาร์ทรถสตาร์ทดับเครื่องสตาร์ทเครื่องดับเครื่องสตาร์ทเครื่องดับเครื่อง ชิบหายพัง ก็มาเจอกับ ตัวหนึ่งนะครับยี่ห้อ รู้สึกจะยี่ห้อ Energy มั้ง Energy 500 บาท โอ้โหคันนี้ คาไว้เลย5 ปีแล้วมันยังอยู่ได้แปลว่าของเขาดีจริงนะ ดีไซน์วงจรข้างในมันคงมีตัวกันไฟกระชากแหละ สายเหมือนกันแป๊บเดียวขาดแป๊บเดียวขาดไอตอนแรกเราก็นึกว่าไอ้ที่ชาร์จแบตเราพัง ไม่ใช่เว้ยเฮ้ย สายเว้ย สายขาดเว้ยเฮ้ย เราก็ไปเปลี่ยนมาใหม่อันละ100โอ้ย50 บาท100แป๊บเดียวไม่เท่าไรอะพังละ สายไฟมันเล็กไง เปลี่ยนเป็นของดีแม่งไปเลย500ยี่ห้อเวอร์บาติมนะครับ ก็ยาวนี่ใช้มาได้ น่าจะสัก 2-3 ปีละ ก็โอเค นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะบางทีคนเรา ถูกซ้ำถูกอะ่ะ แม่งกลายเป็นแพง แต่ยอมจ่ายเจ็บทีเดียวแล้วจบ แบบนี้ผมว่าโอเคกว่าไม่ต้องไปปวดหัวเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะ อันต่อมาที่จะรีวิวเลย ฟิล์มติดรถยนต์ โอ้โห มันไม่ยอมโฟกัสเว้ย ยี่ห้ออะไร V ดูปอง ฟิล์ม นะครับ ฟิล์มติดรถยนต์ยี่ห้อ V ดูปอง เดี๋ยวเราไปรีวิวแยกกัน นะครับ มีอะไรอีก ในรถ ถอยมาก่อน ลองดูในนี้ เห็นตีนกูเลยเนี่ย มองไม่เห็นแฮะ ล็อกเบรก ล็อกเบรกของยิ่งเจริญนะครับ ล็อกเบรกของยิ่งเจริญก็ ของดี ล็อกแล้วไม่มีวันหายนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเพิ่มเติม ก็รถก็มีประมาณนี้อ๋ออีกเรื่องนึงก็เรื่องยางนะครับ ยางเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวแยกเหมือนกัน วันนี้พอแค่นี้ก่อน ลาไปก่อนใน EP แรกนะครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามกันมันมีอะไรเด็ดๆแน่นอน เพื่อเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อของแต่ละคน ขอบคุณมากวันนี้สวัสดีครับ